สวัสดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้บ่มีหยังได้เด้อพี่น้องเด้อหอยคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแนวกินบ่มีบ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมีแต่หอยแต่ช่วงนี้หอยหลายพี่น้องเอ้ยนี่หอยเฮา
ที่พาพี่พาน้องมามากินหอยนี่
โอ้ ต้มต้มหอมๆต้มใส่พริกไข่ใส่เครื่องหอมแล้วก็มากินกับแจ่วซีฟู้ดพี่น้องเอ้ยพี่แจ่วเฮาอยู่รุมพี่เด้อพี่น้องเด้อบ่มีบ่อนว่างนะพี่น้องเอ้ยอุ้ยแจ่วเฮาอืมก็คักโดดพี่น้องเอ้ยผักเฮากับหลายอย่างบักทั่วแน่ผักบุ้งผักสลัดโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแบบ มาโหยใส่โหยใส่บัดนี้
มาเอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่ะหวดเด้อ
โอเคเลย
อืมอืม
อืมเอาเอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้
อืมอืมเอา
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
อืม
โอ้ย
เอา มักแล้วก็เติมเด้ออ่ะ
เราเตือนมาพี่อ
อืมื
มเป็นตาแสบเลยพี่น้อง
ลองก่อนพี่น้องเอ้ยมามามา
ลองก่อนลองก่อน
อืมอืม
อืม
อืมฝนกระตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแล้วบัดนี้
อืมฝนตกหักหมดเลยนะครับเนาะ
ครับครับอืมได้ครับ
ฝนหน่อยใจ
มันอะไรอยู่วะ
อืม
นี่ประกาศมันนัวครับเว้ยอืม
เนาะเดี๋ยวบ่
ที่มีบอกน่าให้ตื่ม
อืม เอาเอา
ตื่มให้บอกว่าเรื่องที่ตื่มให้
อืมเอาละอืมได้เนี่ย
ฉันนี่บอก
อืม
คนก็มาอีกแล้วบัด โอ้ยเนาะอืมผักยังเถินผักยัง
หอมปอก
มันหอมป้อมอ่ะเข้ากันเนอะ
บรรยากาศแคมป์ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อลมเย็นๆฝนตกมาใส่อีกแม่งเย็นครับ
เข้ากับบรรยากาศดีได้วะนี่
อืม
คนมาตกใส่อีก
อืม
เบิ่งเบิ่งโหยใส่ก่อนเบิ่งเบิ่งสิใส่ให้เบิ่งโอ้
อืม อืมเหรอ อืม
เนาะ มันสิมาย่อยใส่หัวบัดนี้ คัก
พักสี่ก็ไม่ครับ เสียงสาดๆนี่ฝนเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนตกน้ำเลยเนี่ย
ย่ามกินแล้วนี่เปียกหย่อนเนี่ย
บรรยากาศเย็นเด้ ฝนตกน้ำกิน กินไปน้ำ
เริ่มจะสิเปียก
อืม เปียกอยู่ได้
อืม แจ่วจวดดีขนาดแจ่ว
เกี่ยวกันนัวคักเลย
อืม ฝนตกหับพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ อืม จะได้คนกระตกน้ำมันย่อยอย่างนี้ฮะ เปียกแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
อืมเอ้ยเปียกไว้แล้ว
อืม
อืม
เปียกมาแล้วบัดนี้
อืม
อ่ะเปียกกับยามัน
อืม
มันแสบเด้พี่น้องมันมันไปบ่ได้เลยนี่ มันแสบหลาย เนาะโอ้ยฮะ
โอ้แจ่วคักอันดีเว้ยเผ็ดคัก
เจียวนัว มันนัวครับ
อืม
พี่น้องมามันใกล้ๆนะ
อืม อืมแจ่วโอ้หัวหน้าเพิ่นเฮ็ดแจ่วคักดีเว้ย อืม อืม อืมเดือดออกแล้วอืม ต้องแดดออกฝนตกฝนตกครับอืม
หัว บรรยากาศมันแนวใดเนาะ
อืม
ฝนตกก็มีแดดอยู่ บนหนึ่งแดดบนหนึ่งก็ฝนตก
ว้า สดเอาเด้อสนัดสดเอาก่อน ฮะคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม
อืม เรื่องสดออกมา แล้ว อืม ดัง ข้าวตกเลยเนี่ย
ฝนเศร้าเลยพี่น้องเอ้ย มันฝนมาแห้งเลย ตั้งๆนี่เขาเคี้ยวพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นทุ่งนาข้างล่างนี่พี่น้อง
เคี้ยวงามอยู่
บรรยากาศดี แชร์ได้ถ่าย
อืมหอมดีเนาะ อืมขอมักผักชีก่อน
จะมาพักเองวะ พักซี่วะ
อืมสี สีดาว อืม ส่วนเอาตัวรุมทีเราค่ะ
หักเขา ดูใช่ก่อน แรง งั้นคักก่อน อืม แบง
โอ้
จะแสบเลยนะ โอ้
<laughs> หยาบบ่ <laughs> เสียบแนนได้
คักคักพี่น้อง อืม
อืม โอ้เสียวคักเลย
มาพ้นชิมาเลยพี่น้องเลย
อ่ะฝนเสียงฝนมาแห้งได้เลยพี่น้องเอ้ยเอาเด้งเด้งเฮ้า
ยังเลี้ยงข้าวแล้ว
อืม <laughs> ฝ่ายน้ำพลกับพลังพี่น้องเอ้ย
ว่ามาฮอดพี่ดอก มันไปสายนั่น สายนี้มันมา
มันมันตกนาทีเลย
อืม มันไม่ได้สาย นัวดีไหม
มอมา มอมาไอ้ฝน
อืม มันดังเฉยอยู่ ตกข้างใน อืมนัวนัว โอ้ย บัว
บ่เหลืออะไรนี่
บัวว่าสิมาหอที่วะกินยังทันแล้วได้นี่
อืม
กำลังนัวกำลังแสบอยู่นี่ บัวลุกได้นี่
บ่เหลือพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ด่าเขาเลยพอเลยกินบ่แล้วครับ
อืมคนมาเลยพี่น้อง
ฝนมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝนใดแล้ว
อืมเผากินแล้วบัดนี้
อืม
เผากินเผานี่แล้วบัดนี้ โอ้ย
อ๋อเสียพ่อให้เด้อพี่น้องเด้อฝนมาแห้งแล้วโอ้ไว้ไว้เอา อืม
คนมาเลยพี่น้องกำลังแสบอยู่นี่
โอ้ แปลว่าแหบ
อืมชอบมือจับเอง อืม กินก่อนกินก่อนยังแสบอยู่
สำหรับกินไรอืมข้ามไม้ทีบอสุภาพก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องเด้ออ่าฝนมาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้จบเท่านี้ก่อน
บ๊ายบายไปก่อน
มาแล้วมาแล้วไปไป
โอ้ย